ได้พูดคุยกับทนายอานนท์เขามีการฝากบอกอะไรถึงใครไหมคะ สีหน้าเขาเคร่งเครียดไหม
สีหน้าไม่ได้เคร่งเครียดครับสีหน้าก็ก็ดูยิ้มอยู่แต่ว่าก็ก็ก็มีความกังวลนิดนึงเรื่องเพราะก็ก็ได้ถามข่าวเรื่องของสถานการณ์ทางกรุงเทพนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็เล่าให้ฟังเขาก็ฝากให้กำลังใจพี่น้องที่ออกมาเคลื่อนไหวออกมาต่อสู้เพราะว่าเขาบอกว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่ น้องๆสิ่งที่เยาวชนสิ่งที่ประชาชนทำเนี่ยคือยืนอยู่บนหลักการสิทธิเสรีภาพนะครับแล้วก็เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่สามารถทำได้ นะครับในข้อเรียกร้องให้รัฐบาลลาออกพวกเนี้ย คือเป็นสิทธิโดยชอบธรรมที่ประชาชนสามารถทำได้ก็ฝากให้กำลังใจ คนที่อยู่ทางกรุงเทพนะครับ
เขาเขาบอก พักกินข้าว
ว่าวันนี้ว่าจะได้นะ
แจ้งนะ
มันออกอ่ะ
ออกอยู่ไหน
ออกเงินเหรอ เป็นไงบ้างครับพี่
เป็นยังไงบ้างคะสองห้าสี่ สองห้าสี่
ทีมทนายตก
ในส่วนของเรื่องเรื่องประกันตัวเนี่ยก็คุยกับทางทนายอานนท์แล้วแหละทางทนายอานนท์ก็ว่าอยู่ที่ทีมทนายความแล้วก็นายประกันนะครับทีนี้ผมนัดนายประกันไว้ที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็เลยต้องต้องไปต้องไปหารือกับนายประกันด้วยว่าว่ายังไงในเรื่องของหลักทรัพย์ในเรื่องของอะไรพวกนี้ฮะ
แล้วตัวของ
แต่ที่ที่ห่วงกังวลก็คือห่วงกังวลเรื่องตัวของนายอานนท์นะครับที่ห่วงกังวลก็คือเรื่องของ เรื่องหมายอายัดนี่แหละนะครับว่ามันมันยังไม่มีความชัดเจนว่าที่ไหนมาขอยื่นอายัดบ้างหรือว่ามีไหม นะครับ
สรุปแล้ววันนี้เราจะประกันตัวเขาออกมาไหมครับ
ก็อยู่อยู่ที่เดี๋ยวไปคุยกับทีมนายประกันก่อนครับว่าว่าจะว่าจะประกันไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
แล้วตัวของทนายเองเขาก็โอเคใช่ไหมฮะที่จะออกมา
หมายถึงวันนี้เหรอครับ
ครับ
ก็ก็คือว่าอยู่ที่อยู่ที่ทางทนายประเมินแล้วก็กับคุยกับนายประกันว่าว่ายังไงทางทนายอานนท์ก็เพราะว่ามันมีมันจะครบรอบฝากขังเนี่ยอีกทีหนึ่งก็วันที่ วันจันทร์นะครับวันที่ยี่สิบหก สิบสองวันแรกนะครับ
อืม
เรื่องความเป็นอยู่ล่ะครับ
ความเป็นอยู่ก็ทางเรือนจำก็ดูแลอยู่ครับ ก็ก็ปกติดีนะฮะ
ได้พูดคุยกับทนายอานนท์เขามีการฝากบอกอะไรถึงใครไหมคะ
ดู
สีหน้าเขาเคร่งเครียดไหม
สีหน้าไม่ได้เคร่งเครียดครับสีหน้าก็ก็ดูยิ้มอยู่แต่ว่าก็ก็ก็มีความกังวลนิดนึงเรื่องเพราะก็ก็ได้ถามข่าวเรื่องของสถานการณ์ทางกรุงเทพนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็เล่าให้ฟังเขาก็ฝากให้กำลังใจพี่น้องที่ออกมาเคลื่อนไหวออกมาต่อสู้เพราะว่าเขาบอกว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่ น้องๆสิ่งที่เยาวชนสิ่งที่ประชาชนทำเนี่ยคือยืนอยู่บนหลักการสิทธิเสรีภาพนะครับแล้วก็เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่สามารถทำได้ นะครับในข้อเรียกร้องให้รัฐบาลลาออกพวกเนี้ย คือเป็นสิทธิโดยชอบธรรมที่ประชาชนสามารถทำได้ก็ฝากให้กำลังใจ คนที่อยู่ทางกรุงเทพนะครับ
เขาเขาบอก